สุดยอดกับการแข่งขันปะทะเดือดศึกการแข่งขันอย่างเป็นทางการของประเทศไทย PSE Black Luster Soldier Get Event การ์ดเกมที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี กับการ์ดเกม yugioh ที่จัดที่ศูนย์การค้า The Palladium World Shopping ชั้น สี่ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงรางวัลชนะเลิศไม่มีที่ใดแน่นอน อย่างเช่น การ์ดคาออสโซเยอร์ระดับ Prismatic Secret Rare ที่จะแจกให้ สิบสอง อันดับแรก และ Lucky Draw อีก แปด รางวัล รวมแจกถึง ยี่สิบ ใบ การ์ดสุดหายาก มูลค่ากว่าแสนเยนในประเทศไทยเลยทีเดียว งานนี้รวบรวม fighter มากมายทั่วประเทศอย่างคับคั่ง พร้อมได้รับรางวัลพิเศษส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นขนมาเต็มขบวน กับซองใส่การ์ด sleeve ลายคาออสโซเยอร์ที่เดียวในไทย ติดมือกลับบ้านกันทุกคน และขอแสดงความยินดีกับ fighter ทุกคน งานดีๆแบบนี้เราจัดกันกระหน่ำทั้งปี ห้ามพลาดกับครั้งต่อไป ขอขอบคุณบริษัท Kiss and Kiss และทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ติดตามรายละเอียดจัดงานครั้งต่อไปได้ที่เพจไทยยูกิโอคลับ